ดูสดใสแล้วก็รู้สึกว่าเต่งตึง
สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้มาแพ็คคู่เลยนะครับเนาะนานๆทีจะได้เจอลักษณะนี้นะครับเนาะ พัดลมนะครับสองตัวนะครับ คือกันเลยนะครับ มาพร้อมกันนะวันนี้ก็ มักแบบนี้แหละครับ <laughs> สมง่ายเลยนะครับเนาะเอา เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กเบิ่งนะครับ เสียบปลั๊กเบิ่งและเปิดเบิ่ง นะครับเนาะ บ่เข้า กับบ่หมุนนะครับเนาะ อ่าบ่หมุน ถอดปลั๊กเนาะอันดับแรก แกะมาเลย แกะ แกะคือเก่าเขาแล้วแหละครับนี่เออ ใครดอกครับพัดลมมันมาตรฐานนะครับ พัดลม Accord กับพัดลมมัน ฮาตาลินี่ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนะครับ มัน การแกะอย่างมันสีง่ายเนี่ยนะครับเนาะ ครับเอา แกะเอาเอาทุกอย่างออกนะครับ แค่ครับบัดนี้ ผ่าออกนะครับเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวมาเช็คก่อนถ้ามีฟิวก็ต้อง อาจจะฟิวขาดนะครับ ไอ้ก้านสายมันออกนะครับเนาะก้านสายมันอยู่นี่นะครับเนาะ แค่ออก
เองนี่ล่ะลงมา
แค่ก้านสายออกครับนะครับเนาะ นี่ เห็นมันสวิงได้แล้วครับเนาะเพราะเขาสี แกะอันนี้มัน แกะน็อตนี้วันนี้นั่น
จับยังบ่ได้ มันดีขึ้นกินเกตเพชรโอ้ยคุ้มค่าอะไรบ่ได้สิได้เงินจักเม็ด ท้องกับรกตะกี้ท้องเลือดปวดอยู่ตัว เห็นเพิ่นเว้าในโทรทัศน์ในทีวีเนาะว่าเป็นเพิ่นอั่น จ้างคนมาเว้า เกตเพชรกับสอนนั่นไล่เจ้า ก็บ่เชื่อบ่ได้มากินแล้วจังค่อยเชื่อ ถ้าผู้ใดเป็นคือผู้ขานี่ก็บอกมากินเด้อกินเกตเพชรกับสอน
ถอดออกนะครับเนาะนี่ ระวังนะครับเด้อตรงนี้เวลาถอดนะครับเนาะ ให้สายมันหย่อนนะครับเดี๋ยวมันถ้าเกิดตรงนี้กรอบมันจะรุดนะครับมันจะรุดลงมาเลยแล้ว ลวดทองแดงสีขาดมานำนะครับเนาะถ้าถ้ามันยังแน่นอยู่ก็เป็นอย่างนะครับแต่ถ้าจับไว้ จับไปแล้วก็ค่อยๆถอดนะครับเนาะ คราวนี้เขาก็สิ เอาชุดนี้ออกมานะครับเนาะมาเช็คนะครับ มีฝืดเดี๋ยวผมต้องหยอดน้ำมันนะครับนี่ เอาตัวนี้ออกมา เอามาเช็คเบิ่งกัน ฟิวมันนะครับ ฟิวมันต้องเสื่องอยู่ในนี้นะครับนี่ โบอันนั้นนะครับพยักคนจักก็ ตัวฟิวตัวนี้นะครับมักขาดนะครับเนาะฟิวตัวนี้ แต่ก่อนที่สี ตัดออกนี่ผมสิวัดก่อนนะครับว่าชัวร์ๆเนาะว่ามันขาดอีหลีนะครับเนาะโอเค แต่ผมก็จะจิ้มตรงนี้นะครับเนาะถ้ามันบ่ขึ้นนะครับเนาะ นี่นะครับมิเตอร์บ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขาดนะครับเนาะ ชัวร์นะครับเนาะไอ้ตัวเนี้ย เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องตัดมาต่อนะครับเนาะ ตัดแล้วมาต่อเลย จะได้ไม่ต้อง อันเสียเวลานะครับเนาะเอา แป๊บนึงเดี๋ยวผมเด้อ เอาละครับเนาะเอาวันนี้เราเริ่มทำการ ซ่อมเลยนะครับเนาะ ผมก็จะตัดเลยนะครับตัดทิ่มเลยนะครับ ไอ้ตัวดำๆน้อยๆเนี่ยตัดทิ่มเลยนะครับเนาะอาจจะปรับกล้องใหม่ ตัดทิ่มเลยครับถ้าเห็นตัวน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน เขาลงหมุนนะครับเนาะ เขาบ่มีในวัดกระยานะครับตัดทิ่มเลยนะครับเนาะ ตัดทิ่มเลยระวังระวังตัดลวดนะครับเด้อ เฮ้ตัดแล้วครับ มันก็จะเหลืออยู่สองขานะครับเห็นเห็นสองขานี่นะครับนี่ นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะ เฮ็ดให้เบิ่งเลยก็ได้ครับจะจะเลยเนาะ เอาออกมาเลยครับสองเส้นนี่ออกมาเลย นะ ออกมาเลยดึงออกมาเลยนะครับเนาะนี่เอางัดออกมา นี่เอางัดออกมาเลยสองเส้นนี่ อ่างัดออกมาเลยเอาแต่ระวังนะครับระวังถึกลวดเด้อ ลวดขาดลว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 ดขาดนี่ก็ยงอีกทีนึงเด้ นี่นะที่ตัวตัวเมื่อกี้นี่นะครับเนาะที่มันมี ที่ผมตัดออกนะครับเนาะนี่เห็นบ่สองขานี่เห็นบ่ ขามันอยู่แบบนี้นะครับนี่เอานี่ กล้องเห็นบ่อ่า ก็พอเข้าใจนะครับเนาะนี่ตัดออกมาแล้วเนี่ย <coughs> พันขามันครับ พันขาของอันฟิวตัวนั้นฮะนี่นะครับเนาะ พันเสร็จปั๊บนะครับ พันเอาก็ได้พอได้มีหัวแรงก็ได้ครับพันแน่ๆนะครับเนาะ นี่เอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ นี่นะเห็นบ่ครับนี่เอานี่นี่ สิพันกันลักษณะนี้นะครับขา ขาของฟิวตัวนั้นนะตัดออกแล้วตอนนั้นแล้วเอานี่มาพันกันเลยนะครับเนาะ เออ เออ อ่าไปเลยครับเนาะ เออ ถ้ามีท่อฮดก็เอาท่อฮดใส่นะครับเนาะ ผมบ่มีเนาะช่วงนี้มันหมดเนาะ ผมเอาผ้าเทปพันเลยผม เนี่ยผ้าเทปพันไว้นะครับเนาะ บรรไทย ครับบ้านเฮาที่ห้องว่าสายหัดก็ได้ครับ ประโยชน์มันเอาไว้หัดซื่อๆ นี่นะครับเนาะเอาหัดหัดไว้ อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิสมัยวิไลศักดิ์นะคะ อายุก็แปดสิบเนี่ยค่ะ ทุกอย่างเนี่ย
มัดไว้นะครับเนาะ มีอันเคเบิลท้ายน้อยกว่านี้จะดีครับอันนี้มันใหญ่โพดนะครับเนาะมันบ่มีก็ต้องใส่ไป ใส่ไปซะก่อน นะ นี่นะครับเนาะมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้แต่คราวนี้มันแห้งครับมันฝืดเออไอตัวเนี้ยมันฝืดนะผมจะให้เบิ่งเด้อ นี่เบิ่งใกล้ๆเลยนะครับเด้อนี่นี่ นะครับเนาะมันฝืดนี่มือหมุนก็บ่ไปนี่เห็นมัน บ้านนี้เราจะต้อง หยอดน้ำมันนะครับ ทำการหยอดน้ำมัน ฝืดแห้งอะไรครับ คันมันนะครับแล้วก็หยอดเกียนมันเนี่ยเนาะ นี่ หยอดเกียนมันเลยครับ นี่ ให้มันมันมืดนะครับเนาะ พอได้ก็หยอดตรงนี้เนี่ยก็ดีนะครับเนาะตรงบูทนะครับเนาะให้มัน ให้มันชุ่มๆไว้นะครับเนาะ หยอดไปเลยก็ได้จริงมันหยอด เก่าๆมันเนาะ อ่ะ นี่ครับ โอเค อันนี้คันน็อตนะครับเนาะ ผมมาผมใส่อันนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะใส่นี่ ไปบะหมี่กับใส่ไข่ควงนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้น เพื่อความว่องไวนะครับผมก็ใส่ตัวนี้ อืม ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะได้เอาค้อนเคาะนะครับ แล้วก็เอา แกนมันง่ายๆอ่า อ่าโอเค พอพอนั่นนะครับเอา บังแกนนะครับเนาะ กินบังแกนพัดลมนะครับว่ามันสิหมุนบ่เอาผมเปิดเกียร์สามได้บัดนี้นะ ผมเปิดเกียร์สามแล้วนะครับเนาะ ผมสิทำการนะครับ ผมทำการเสียบปลั๊กนะครับ นี่นะครับอ่านี่บ่ สังเกตแกน แกนพัดลมนะครับอ่าผมเสียบปลั๊กนะครับเนาะ ปึ๊บเนี่ยหมุนแล้วครับ ทำงานได้แล้วนะครับเนาะ คราวนี้ก็เหลือแค่ประกอบนะครับอ่ะโอเคครับครับมาเนี่ยเอา ประกอบก็ตามถนัดเลยนะครับเด้อประกอบชิ้นใดก่อนกับประกอบรถไปก็ได้ อืม ผมผมก็จะประกอบตัวนี้นะครับก่อนนี่เอา ผมก็จะประกอบหน้ากากก่อนนี่เอา ใครจะประกอบตัวใดก่อนก็ได้ครับบ่มีจำกัดนะครับเนาะเอา เนี่ย ควงแล้วเอาประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไขควงย้ำอีกทีนึงนะครับเนาะต้องขัดเข้าจำก็ได้ดอก มันจังสีบหวานนะครับเนาะไขควงก็แห้ง ไขควงมันแห้งนะครับ อืมประมาณนี้เอาตึงๆ นี่ครับ ขันก้านเวียงไอ้ก้านสายมันซะก่อนได้เออ ขันเข้าไปซะก่อน เอาโอเค วันนี้ฟ้าท้ายมันนะครับเนาะใส่เข้าไป อันนี้มันน่ายากหรอกครับตัวนี้ฮะ ไปกระบึงออกอยู่ดอก อืมเอา นี่นะครับเนาะนี่ ตรงหูไป ใส่ตัวนี้ เอา นี่ครับน็อตอันนี้ ไอ้ตัวใส่นะครับเนาะ ตัวโยกเกียร์ใส่เอาบานนี้เอามาใส่ทางหน้าบานนี้นะครับ ใส่ทางหน้ามัน ก็คือตัวนี้อ่าใส่เข้าไป นะครับเนาะ ฝาล็อกมันแหวนล็อกมัน ฮะ ลงไปยามันหรอก นี่นะครับเนาะใส่เข้าไป ใส่ไป ใส่ฝาไอแหวน ล็อกฝามันนะครับอ่าพอตึงๆมือครับ ใส่ใบพัดเข้าไปครับบัดนี้ นี่ บัดนี้เราก็มาใส่อันนี้มันจุกมัน จุกล็อกใบพัดมันนะครับเนาะ ปีนเกลียวแล้ว เอาดีก็จะให้ปีนเกลียวแล้วครับเด้อ จับตรงๆครับมามันสิรู้สึกได้ในมือเฮาดอก ปีนบ่ปีนก็ได้ มา เนี่ยเหลือสิ้นสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ ใส่ฝาหน้ามันตะแกรงหน้ามันเอา เนี่ย นี่ล่างให้เรียบร้อยนะครับ พยักซ่อมก็ บอกได้นะครับเด้อในเอ็น บ้านโคกลายนะครับเด้อ แถวตำบลมองลายนี่ครับสกลนครนี่ผมซ่อมให้ได้หมดครับพัดลมนี่ ทั่วถึงนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้ผมก็ จะทำการนะครับเสียบปลั๊ก ลองเลยนะครับเนาะ เสียบปลั๊กลองเลย นี่นะครับเนาะ ผมว่าเกียร์สามเลยนะครับเนี่ยเกียร์สามเลยนะ นี่นะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็ถึกใจกันนะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้เลยนะครับเด้อโอเคครับ เดี๋ยวซ่อมตัวที่สองครับเนี่ย
แปดสิบสามนั่นล่ะ ก็เลยว่า